E-commerce จริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือ ผมเชื่อว่าเป็นเครื่องมือในการเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกในการทำให้ผู้ซื้อกับผู้ขายได้มาเจอกัน ในปัจจุบันไปไกลกว่านั้น E-commerce นั้นนำไปสู่การที่ผู้ซื้อผู้ผลิตที่เป็นต้นทางจริงเข้ามา บางทีนั้นจะเห็นได้ว่ามีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ที่ตอนนี้กลายเป็นซูเปอร์ยูนิคอร์นไปแล้วซูเปอร์ยูนิคอร์นก็คือมี capital cap หรือว่ามีทุนจดทะเบียนที่มากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 33,000 ล้านบาท ก็คือบริษัทที่เรารู้จักกันในโลกดีก็คือเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่า Alibaba Alibaba เป็น สตาร์ทอัพมาก่อน เป็นธุรกิจที่นำ e-commerce เข้ามาใช้ได้อย่าง สมบูรณ์แบบได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างมากเลย สามารถเชื่อมต่อระหว่างผู้ซื้อผู้ขายผู้ผลิต และตัวเองเป็นตัวกลางในการเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือเป็น middleman เหมือนกับจริงๆเรานึกถึง e-commerce แล้วเนี่ยมันเป็นตัวกลางอย่างหนึ่งที่จะมาอำนวยความสะดวก ระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย เหมือนปัจจุบันถ้าเรานึกถึงที่ e-commerce ง่ายๆเนี่ยก็คือในเรื่องของว่าจะเป็นการซื้อสินค้าที่เป็น delivery ที่ไม่มีใครคิดว่า delivery ในมีในประเทศไทยมาเป็น 30-40 ปีนะครับ การเกิดขึ้นของ Food Panda Grab Food Line Man หรืออะไรก็ตามนะครับ นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ ผู้ซื้อและผู้ขายได้มาเจอกัน และอำนวยความสะดวกให้ผู้ซื้อได้ เพราะเราถ้า SME หรือธุรกิจ SME นั้น หรือว่า MSME ก็ได้นะครับ Small Medium Size Enterprises นะนำเอา e-commerce เข้ามาใช้ในธุรกิจของตัวเองแน่นอนครับ เขาจะทำให้เขามีลูกค้าที่เพิ่มขึ้น มีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ได้เห็นแนวทางในการปรับปรุงธุรกิจ และมียอดขายที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการเกิดการระบาดหนักของโรคโควิด ซึ่งเราไม่ทราบว่ารอบที่ 3 จะกลับมาหรือเปล่า แล้วเราไม่ทราบว่าวัคซีนที่จะเกิดขึ้นมันจะช่วยได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วธุรกิจ E-commerce นั้นจะเข้ามา อำนวยความสะดวกและแก้ปัญหาในการเข้าถึงสินค้า ขายสินค้าของผู้ผลิตได้นะครับ ประโยชน์ E-commerce นั้นจริงๆแล้วทุกคนทราบอยู่แล้ว E-commerce นั้นทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะ ทำให้ผู้ซื้อผู้ขายได้มาเจอกันนะบางทีเฮ้ยเราอยากได้สินค้าตัวนี้นะแต่ก่อนจะทำไงดี จะซื้อสินค้าตัวนี้ จะต้องไปที่ห้าง จะต้องไปที่ Modern Trade ต่างๆ เยอะแยะเลย เพื่อไปดู จะต้องมีแคตตาล็อก ปัจจุบันไม่ต้องแล้วครับ ปัจจุบันคุณคลิกเข้าไปมีแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับ e-commerce มากมายไปหมด ในเกือบทุกธุรกิจ แต่ข้อจำกัดก็คือธุรกิจ SME เนี่ยเขามักจะ ขาดทรัพยากร ขาดหลังบ้าน ขาดโปรแกรมเมอร์ วิศวกรคอมพิวเตอร์ในการสร้างแพลตฟอร์ม หรือว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามา จริงๆแล้วผมจะบอกปัจจุบันนั้นในการสร้าง แอปพลิเคชันเกี่ยวกับ E-commerce ของธุรกิจนั้น ไม่ได้มีราคาที่สูงมากมายไปหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วคุณสามารถจ้างได้นะจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นประโยชน์ก็คือจะทำให้ธุรกิจคนนั้นเป็นที่รู้จัก เพิ่มยอดขายได้ และไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้าน และไม่จำเป็นต้องกลัวในเรื่องของการเกิดการระบาดการจับต้องสินค้าเกิดขึ้น นะฮะเพราะเราและอย่างหนึ่งสินค้าบางตัวนั้น ถ้าพูดตรงๆบางทีคุณไม่ต้องผลิตเหมือนบ้านเรา เรานำเข้าจากประเทศจีน จากไต้หวัน จากยุโรปนะฮะจากหลายๆประเทศ เพราะฉะนั้น E-commerce จะเป็นตัวหนึ่งตัวกลางนะที่คุณจะรับออเดอร์จากลูกค้า ได้รับเสียงสะท้อนจากลูกค้า ได้ feedback จากลูกค้านำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ๆหรือคุณจะสร้างธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ผู้บริโภคแน่นอนครับ E-commerce นั้นจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้บริโภคนะครับจริงๆแล้ว E-commerce นั้นมันนำมาสู่การสร้าง balance หรือว่าจริงๆแล้วภาษาทางธุรกิจและเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าดุลยภาพ จะทำให้รู้ว่าด้วยราคาเท่านี้ปริมาณเท่านี้คุณภาพเท่านี้ ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อไหม และลูกค้ามีสิทธิ์จะเลือก อย่างเช่นรองเท้าเนี่ยมีหลายยี่ห้อเป็น10ยี่ห้อทำไมลูกค้าต้องเลือกยี่ห้อนี้เพราะอะไร เพราะว่าคุณภาพของสินค้าตัวนี้ ราคาของสินค้าตัวนี้ หรือไม่ใช่เฉพาะในส่วนของรองเท้า สินค้าถูกเหมือนกัน นะ E-commerce จะทำให้ลูกค้านั้นมีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบ ชอบตามรสนิยมของตัวเอง ชอบตามฤดูกาลและชอบตามราคาและรายได้ที่ตัวเองมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือ E-commerce จะทำให้ ง่ายสำหรับผู้บริโภคในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ และมันสามารถที่จะซื้อวันนี้จ่ายวันข้างหน้าได้ เหมือนการนำ e-commerce เข้ามาใช้หลายธุรกิจ อย่างเช่นธุรกิจโรงแรมที่มีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Agoda Airbnb ครับนี่ก็เป็นอีกยูนิคอร์นหนึ่งที่มี 32,000 ล้านก็คือ ไม่มีโรงแรมเป็นของตัวเอง ไม่มีอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ไม่มีเขาเรียกว่าเป็น Luxury ในส่วนของคอนโดมิเนียมของตัวเอง แต่สามารถทำให้ผู้บริโภคได้มาเจอกับเจ้าของห้องเจ้าของโรงแรมดีๆ และก็เลือกที่จะเข้าไปอยู่หรือเลือกสินค้าและบริการได้ นั่นคือ ข้อดีของในส่วนของ e-commerce นะครับ ในส่วนของ e-commerce เนี่ยนะนอกจาก e-commerce เนี่ยมันจะเป็นมีแพลตฟอร์มเขาเรียก standalone ของตัวเองคือแพลตฟอร์มในแต่ละธุรกิจที่จะมีแอปพลิเคชันของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับในการใช้ e-commerce แล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะนำไปแชร์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง IG เป็น Facebook Line พวกนี้ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือว่าถ้าสมมติสินค้าคุณไม่ดี หรือถ้าคุณสินค้าไม่ตรงปก และถ้าคุณไม่สามารถขายสินค้าได้ตามที่คุณโฆษณาไว้ หรือมีการแจ้งคุณสมบัติไว้ใน E-commerce แล้วนะครับ หรือสินค้าไว้แล้วเนี่ย นะมันจะมี feedback ที่เกิดขึ้นจากผู้บริโภคที่จะนำไปแชร์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะฮะหรือโลกออนไลน์ต่างๆ หรือแพลตฟอร์มต่างๆ มันจะทำให้ บริษัทของคุณนั้น ได้รับผลในด้านลบทันทีเลย เพราะเราอย่างที่บอกว่าลบคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบกับ 100 คน 200 คน 300 แล้วไปเร็วนะครับคือคนปัจจุบันนั้นชอบเรื่องที่เป็นลบๆอยู่แล้วหรือเป็นข้อจำกัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือคุณต้องมีเขาเรียกว่ามีแอดมินหรือมีหลังบ้านที่ดีในการเข้าไปอธิบายกับลูกค้าว่าสินค้าตัวนี้เรายินดีเปลี่ยนคืนภายใน 7 วัน สินค้าตัวนี้อาจจะมีตำหนิเกิดขึ้นได้ เรายินดีจะเปลี่ยนให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับหรืออาจจะมีความผิดพลาด ในการขนส่งนะครับในการขนส่งเพราะบางทีนั้นในการสั่งสินค้าผ่านช่องทาง E-commerce ต่างๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นจากการส่งนะสินค้าและบริการมันอาจจะมีการแตกชำรุด หรือบางทีด้วยความร้อนหรืออากาศต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรานี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเข้าไปดูแลให้ดี หรืออาจจะมีการรับประกันในส่วนของสินค้าและบริการ หรือมีการอธิบายนะครับในส่วนของ ลูกค้าที่เข้ามา complain หรือเข้ามา สะท้อนในสิ่งที่ไม่ดีกับธุรกิจนั้นๆครับ จริงๆ B2C Business to Customer หรือว่าธุรกิจที่ to customer นะครับเมื่อสักผมใช้คำว่าเมื่อสัก 20 ปีก่อนโอ้โหอาจจะเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆเลย 10 ปีก่อนยังใหม่อยู่นะครับ และ 5 ปีเริ่มไม่ใหม่ละในกลุ่มที่เป็น Gen Z หรือคนรุ่นใหม่นะครับ B2C นั้นเขาเริ่มรู้กันแล้วว่าเขามีช่องทางในการซื้อสินค้านะฮะผ่านช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆ มากมายทาง E-commerce เกือบทุกช่องทางนะครับ แต่ทีนี้ ประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะฮะ B2C นั้นมันขยายกลุ่มเป้าหมายจากกลุ่มที่เป็นพวกในกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า Gen Z นะครับ Generation Z หรือว่า Gen Z นะครับกลุ่มวัยรุ่นกลายเป็นกลุ่มกลางคนกลุ่มทำงาน หรือกลุ่มที่เป็นอายุมากก็คือ ซื้อสินค้าและบริการโดยที่ บางทีคุณไม่ต้องไปเลือกสินค้าเลยนะแต่ก่อนนี้จะซื้อรองเท้าคู่หนึ่งจะต้องไปลองและลองอีกนะครับวันนี้เดินทางไปลองที่ห้างปรากฏว่าไปลอง 2-3 ครั้ง ถึงจะซื้อรองเท้าคู่นั้น เสื้อตัวนั้น แต่ปัจจุบันนั้น B2C นะครับ ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่น หรือว่าเชื่อใจแล้วกัน มีความเชื่อมั่นในสินค้าตัวนั้นกับแบรนด์ตัวหนึ่งว่า ถ้าฉันสั่งแล้วรองเท้าไซส์ 42 ขนาดกว้างยาว เขาสามารถสั่งโดยที่เขาไม่ต้องลองและใส่ได้เลยนะครับ นั่นคือ B2C ที่เกิดขึ้นในเฉพาะธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่เป็นรองเท้าหรือเสื้อ แต่ธุรกิจอื่นๆครับใครจะไปเชื่อว่าปัจจุบันนั้น แม้แต่ต้นไม้ไทรใบสักยางอินเดียไม้ประดับต่างๆ นั้น ก็สามารถ สั่งผ่านช่องทางที่เป็น E-commerce ได้นะครับหลายช่องทางมากที่เกิดขึ้น สั่งวันนี้ส่งถึงตอนเช้า หรือบางทีในพื้นที่ใกล้ๆอาหารสดก็สามารถสั่งได้ว่าจะเป็นปูดอง ปูนึ่งนะฮะเพราะแล้วตอนนี้คือ B2C Business Customer นั้นมันเข้ามาใกล้พวกเรามาก และมันเป็นสิ่งที่มัน มีความคุ้นเคยมากกับหลายๆคน อีกส่วนหนึ่งถ้าจะพูดถึง B2C แล้วเนี่ยผมต้องพูดถึงธุรกิจที่เขาเรียกว่า Grab เนี่ย Grab Food ที่เราเห็นกันอยู่ Line Man Food Panda ที่เกิดขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งในธุรกิจ B2C ที่ทำให้คนไทย หรือคนที่เป็น Gen Z Gen X Gen Y Gen Z ได้เข้ามาใช้ธุรกิจ E-commerce นะครับเป็น B2C จริงๆนะครับ แล้วปัจจุบัน B2C นั้น ไม่เฉพาะในส่วนของอาหารแล้วตอนนี้มันเริ่มที่จะมีความสำคัญไปกับทุกๆ ธุรกิจ เพราะเรากลับมาที่ B2C แล้ว ถ้าธุรกิจ SME ตระหนักถึงเรื่องของความสำคัญตรงนี้แล้วรับรองว่าคุณจะสร้างลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ เกิดขึ้น คุณจะมีลูกค้ากลุ่มใหม่ คุณจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้น และคุณจะทำให้ธุรกิจคุณเป็นที่ ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคได้นะครับ ปัจจุบันเวลาคุณซื้อสินค้าตัวหนึ่งแล้ว คุณสามารถ track ได้เลย สมมติคุณสั่งรองเท้าไปคู่หนึ่ง คุณสั่งปุ๊บ เวลาคุณจ่ายเงินเสร็จออนไลน์ไม่ว่าช่องทางไหนก็ตาม ผ่านทางเดบิตเครดิต หรือจะผ่านทาง wallet อะไรต่างๆนานาที่เกิดขึ้นพอสั่งเสร็จปุ๊บ มันจะมีบิลเข้ามา และเขาก็จะบอกทางสาธารณะคุณผ่านช่องทางทาง message ของคุณทางอีเมลของคุณว่ามีการสั่งซื้อแล้วนะ สินค้าคุณกำลังถูกสั่งพอถูกสั่งเสร็จความ real time ก็คือ มันจะบอกเลยว่าหลังจากนี้ จะกี่วันถึงได้ แต่ก่อนที่คุณจะสั่งซื้อจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแพลตฟอร์มออนไลน์หลายช่องทางที่บอกเลยว่า ถ้าคุณต้องการได้เร็วจริงๆ Express คุณต้องจ่ายเพิ่มนะจาก 30 บาทเป็น 60 บาทเป็น 100 บาท คุณต้องการเร็วภายในกี่วัน 2 วัน 3 วัน หรือสินค้าตัวนี้ถ้าคุณไม่จ่ายแบบพิเศษ คุณก็จะได้สินค้าภายใน 10 วันหรือ 15 วัน เพราะเราถ้าคุณจ่ายแบบพิเศษเสร็จ คุณจะได้สินค้านั้นภายใน 3 4 วัน 7 วัน พอสมมติผมเคยสั่งครั้งหนึ่งผมต้องการได้ภายใน 2 วัน พอสั่งเสร็จปุ๊บเสร็จมันจะบอกเราว่าตอนนี้ออเดอร์คุณได้มีการออเดอร์แล้ว มีการสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วกำลังจัดส่งพอจัดส่งเสร็จมันจะบอกเลยว่าบริษัทจัดส่งคือบริษัทอะไร เช่นผมยกตัวอย่างบริษัท A แล้วกันอ่ะไปรษณีย์ไทยแล้วกัน ไปรษณีย์ไทยรับสินค้าคุณไปแล้ว ตอนนี้ไปรษณีย์ไทยกำลังจัดส่งสินค้า ความพิเศษของ B2C Business to Customer หรือว่าธุรกิจกับถึงผู้บริโภคก็คือว่า คุณสามารถที่จะ ดูได้เลยว่าตอนนี้เหมือนกับ GPS ครับว่าสินค้าตัวนี้คุณมันอยู่ไหนแล้วตอนนี้มันมาจาก ผู้ผลิตและมันเดินทางมาที่ไปรษณีย์ไทยสาขาไหน สาขาบางเขนสมมุติพอบางเขนเสร็จตอนนี้เช้าเนี่ยมันกำลังออกมาแล้ว คุณสามารถดูได้เลยเป็น track เหมือนกับเป็น GPS ว่ามันกำลังมาถึงคุณละ และบอกได้เลยว่ามาถึงคุณ กี่โมงเวลาเท่าไหร่ real time มากๆ on time มาก ๆ เลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือต้นทุนเนี่ยของสินค้าคือโอเคแหละเวลาคุณจะได้มาตรฐานต่างๆ GMP คุณต้องมีการจ่ายในส่วนของค่าดำเนินการหรือการตรวจสอบที่ดีขึ้นอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็คือแน่นอนคือคุณจะต้องทำให้สินค้าคุณได้มาตรฐานในแต่ละประเภทของธุรกิจนะฮะอย่างเช่นในส่วนของอาหารคุณก็ต้องได้รับความปลอดภัยเรื่องอาหารจากกระทรวงสาธารณสุขของกระทรวงอุตสาหกรรมคุณต้องได้มอก.นะครับของแล้วคุณก็ต้องมี ISO เข้ามา ISO หมื่นก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาก็ต้องมีจ่ายแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจ SME ที่เขามีทุนค่อนข้างน้อยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตรฐานที่เขาควรจะมีในการขายสินค้าชนิดนั้นซึ่งหน่วยงานของภาครัฐก็เข้ามาช่วยเหลือได้และคุณสามารถและก็ไม่ได้เสียต้นทุนมากมายเพียงแต่ว่า เมื่อคุณผ่านมาตรฐานตัวนั้นคุณสามารถนำเอาโลโก้ตัวนั้นเข้ามาในธุรกิจของคุณว่านี่ฉันได้มาตรฐานตัวนี้และแน่นอนสินค้าฉันนั้นมีคุณภาพที่ดีและคุณเชื่อมั่นได้เลยว่าคุณบริโภคไปแล้วคุณอุปโภคไปแล้วนั้นคุณจะไม่ เป็นพิษหรือว่าเป็นอันตรายของตัวคุณและคุณเชื่อมั่นกับเราได้นะครับ จริงๆแล้วเรามาสรุปกันดีกว่าว่าจริงๆแล้ว E-commerce มีความสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ E-commerce มันนำไปสู่การสร้างธุรกิจใหม่ๆ การสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ๆการเพิ่มมูลค่าธุรกิจของคุณนะครับแน่นอนว่าถ้าคุณยังเป็นธุรกิจแบบเดิมเปิดหน้าร้านอย่างเดียว และรอให้ลูกค้าเข้ามาซื้อโดยที่คุณไม่ใช้ช่องทาง E-commerce ออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆเพื่อเข้ามาเพิ่มมูลค่าของสินค้าคุณสร้างลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะครับ เพราะเรา แน่นอนว่า รายการนี้ต้องการให้คุณ SME ธุรกิจ SME นั้นรู้และเข้าใจถึงความสำคัญว่า E-commerce นั้นมันเป็นคุณมากกว่าโทษมันจะทำให้ลูกค้ารู้จักธุรกิจคุณมากขึ้น มันจะทำให้ธุรกิจคุณมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมันจะทำให้สินค้าคุณเป็นที่รู้จักไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดเดียวจังหวัดชลบุรีระยองเชียงใหม่ จะทำให้คุณรู้จักทั้งประเทศหรือในโลกลูกค้าคุณวันนี้อาจจะไม่ใช่คนเฉพาะในกรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยอาจจะเป็นลูกค้าที่มาจากสหรัฐอเมริกาหรือมาจากอังกฤษก็ได้นั่นคือประโยชน์ของ E-commerce จริงๆและ E-commerce มันก็สามารถ สร้างช่องทางเชื่อมโยงเรื่องของการช่องทางในการ e-payment ต่างๆมากมายในการจ่ายซึ่งจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องสร้างแพลตฟอร์มในการขายสินค้าที่เป็นแอปพลิเคชันของคุณขึ้นมาเพราะปัจจุบันนั้น ธุรกิจขนาดใหญ่เขามีการ สร้างแพลตฟอร์มมากมายหมดในการขายสินค้าและบริการผ่านไม่ว่าจะเป็นทาง direct debit credit นะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่านช่องทางต่างมากมายเครดิตต่างๆมากมายหรือมีช่องทางที่ให้คุณเลือกมากมายสำหรับเพื่อสร้างความ สะดวกให้กับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ นี่คือประโยชน์ของ E-commerce ถ้าคุณไม่ใช้แน่นอนครับ คุณก็จะติดอยู่กับโลกเก่าๆของธุรกิจคุณ และคุณโดยเฉพาะช่วงนี้การเกิดโควิดเกิดขึ้นแน่นอนว่าลูกค้าของคุณลดลงเป็นจำนวนมาก ยอดขายคุณลดลงเป็นจำนวนมาก คุณไม่สามารถจะสร้างสินค้าใหม่ๆได้ เพราะคุณไม่มียอดขาย ทีนี้การเชื่อมโยงไปถึง B2C คือ Business to Customer นะครับ E-commerce จะทำให้สินค้าคุณนั้นเชื่อมต่อตรงไปถึงในส่วนของผู้ซื้อได้โดยตรง และผู้ซื้อเขาสามารถสะท้อนคุณโดยตรงได้เลยว่า สิ่งนี้เขาชอบนะ สวยดี เร็ว ไม่ดี และบางทีเขาชอบอยู่แต่ว่าพี่ ธุรกิจของคุณ พี่ช่วยเพิ่มตรงนี้หน่อยได้ไหม และหนูยินดีจะจ่ายเงินเพิ่มขึ้น ผมยินดีจะจ่ายเงินเพิ่มขึ้น ด้วยราคาที่เพิ่มขึ้น ถ้ามีการทำอย่างได้อย่างนี้ และสินค้าตัวนี้บอกดีมากเลย จะแตกต่างจากคนอื่น นี่คือคุณจะได้ feedback ในการมาปรับปรุงสินค้าและบริการของคุณ และคุณสามารถที่จะ เหมือนกับมีการพูดคุยโดยตรงระหว่าง คุณตัวคุณเองกับผู้บริโภคเสมือนหนึ่งเขามายืนซื้อสินค้าต่อหน้าคุณในร้านของคุณ แต่คุณใช้ช่องทางที่เป็น E-commerce หรือออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ ในการเชื่อมต่อและทำให้มันง่ายเร็วมากขึ้น และทำให้volume หรือยอดขายของคุณเพิ่มขึ้น ไม่เฉพาะวันนี้ในอนาคต และแน่นอนถ้าคุณไม่เริ่มที่จะปรับตัวเองในการเอา e-commerce เข้ามา B2C เข้ามาหรือสร้างความเข้าใจ คุณก็จะติดอยู่กับโลกเก่าๆในการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนั้นมันยังมีอะไรมากมายที่จะเพิ่มมูลค่าของธุรกิจของคุณนะครับ จริงๆแล้วหลาย ๆ ธุรกิจที่เขาทำกันก็คือ เอาอย่างแรกเลยในการทำธุรกิจปังทำให้ธุรกิจเป็นที่รู้จักก็คือการใช้พรีเซนเตอร์อาจจะเป็นดารา นักร้องต่างๆนานา นั่นธุรกิจขนาดใหญ่เขาทำกัน เราจะเห็นได้ว่าธุรกิจขนาดใหญ่เขาจะใช้นักร้องที่เป็นนักร้องนักแสดงคนไทย และบางธุรกิจนั้นใช้นักร้องนักแสดงที่เป็นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกาหลี ญี่ปุ่น หรือฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจ SME แล้วเราอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เราอาจจะใช้ในส่วนของ นะครับคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดี หรือมีคนที่มีลักษณะพิเศษ หรือมีความน่าสนใจในการมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับนั่นคืออีกหนึ่งข้อ อีกส่วนหนึ่งคือการสร้างคอนเทนต์ทางการตลาดขึ้นมา ในการสร้างรูปแบบว่าถ้าคุณใช้สินค้าตัวนี้แล้ว แน่นอนครับว่าคุณจะ ได้สัมผัสกับสินค้าที่มันมีความลักษณะพิเศษจริงๆนะครับเหมือนกับที่เขาพูดว่ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่มาจากยอดเขา ที่หนึ่งต้นสามารถจะผลิตได้แค่หนึ่งแก้ว และคุณดื่มแล้วเสมือนหนึ่งคุณเข้าไปอยู่ในบนภูเขา หรือว่ามีความ พิเศษตรงนี้สินค้าตัวนี้ หรือสินค้าตัวนี้เป็นออร์แกนิก100%มันการสร้างคอนเทนต์เข้ามานะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าในเรื่องของการสร้างพวกนี้ ต้อง คำนึงถึงเรื่องของความเขาเรียกว่าการคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าการโฆษณาที่อย่าให้มันเกินจริงมากเกินไปนะต้องอยู่บนพื้นฐานที่สินค้าคุณนั้น มันตอบสนองความต้องการไหม และเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจไหม และที่สำคัญการทำธุรกิจออนไลน์ E-Commerce นั้นจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นภายใน 1 นาทีแล้ว 10 วิ 5 วิเห็นแล้วสนใจในสินค้าของคุณ และอยากจะดูต่อนะครับไม่ใช่ว่าผ่านไป 1 นาทีแล้ว คุณขายสินค้าอะไร ตัวไหนคือสินค้าที่คุณต้องการจะขาย ราคาเท่าไหร่ ซื้อทางช่องทางไหน ซื้อกับใคร ผ่านช่องทางไหน มีความน่าเชื่อถือไหม เพราะแล้ว การใช้ E-Commerce เข้ามานั้น ลูกค้าจะต้องรู้เลยว่าสินค้าที่เขาซื้อนั้น เขาตัดสินใจซื้อภายใน 5 วิ พอจะซื้อ 5 วิเสร็จเขาต้องไปดูว่าเขาจะซื้อผ่านช่องทางไหน เขาจะจ่ายเงินแบบไหน สินค้ามีอย.ไหม สินค้ามี GMP ไหม มีมาตรฐานไหม และกี่วันจะถึงของเขา และเขาจะถูกหลอกไหม นั่นคือส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ จริงประเทศไทยเนี่ยเอาผมขอยกตัวอย่างธุรกิจหนึ่งในการโปรโมทคือสินค้าคือการใช้ไลฟ์ Facebook การใช้ไลฟ์ Facebook เนี่ยมันเกิดเป็นปรากฏการณ์มาก phenomenon ภาษาอังกฤษ หรือว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นว่า คนไทย ไลฟ์ขายสินค้าบางคนเนี่ยแสนสองแสนล้านในการขาย จนทำให้รู้สึกว่า Facebook ประเทศไทยเข้ามาดู เฮ้ยมันทำอะไรกันเนี่ย อ๋อไลฟ์ขายสินค้าซึ่งเราเป็นประเทศแรก ๆ ของโลกเลย ที่มีการ ใช้ Facebook Live ขายของ และมียอดไลฟ์ยอดขายของที่สูงมาก จนในที่สุด Facebook เข้ามาดูก็เลยว่า โอเค ฉันจะชาร์จคุณแล้วกัน ฉันจะคิดเงินคุณในการแชร์ คุณแชร์คนคุณต้องจ่ายเงินกี่คน เพราะนี่คืออีกช่องทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นวิธีการในการไลฟ์ Facebook ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของการใช้ SMM ที่ถูกต้องนะครับ การขายผ่าน IG นะก็ทำได้ทาง Facebook ทาง Line ก็ทำได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ง่ายในการขายนะครับ ง่ายในการโปรโมทสินค้าตัวเอง ง่ายที่ทำให้ลูกค้าได้เห็นว่าสินค้าตัวนี้นั้น นี่แหละที่ผู้บริโภคต้องการ และที่ฉันหาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นช่องทางที่ง่าย เพราะทุกคนเล่นอยู่แล้วครับ ทุกคนเล่น Facebook ทุกคนเล่น Line ผมเชื่อว่าตอนนี้นั้น ปริมาณการใช้ Facebook ออนไลน์ ใช้ Facebook ใช้ Line ใช้ Instagram นั้นสูงมากของคนไทย เพราะฉะนั้นแล้วคุณใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ธุรกิจ SME ในการใช้ SMM ในการโปรโมทสินค้าของคุณให้เป็นที่รู้จักได้ และต้นทุนน้อย เพียงแต่คุณมีแค่ Wi-Fi หรือมีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นแน่นอนครับ สินค้าคุณเป็นที่รู้จักแล้วปังแล้วนะครับ จริงๆจริงๆพิมรี่พายผมก็เคยดูเนาะจริงๆแล้วพิมรี่พายเขาตรงๆดี ภาษาที่เขาใช้ค่อนข้างใช้ว่าเป็น10 13บวกเหรอ เป็นภาษาที่ค่อนข้างรุนแรงแต่จริงๆแล้วจริงใจเป็นภาษาที่พูดกันบน street เนาะภาษาท้องถนนภาษาเพื่อนฝูงกันนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันแสดงถึงความจริงใจอ่ะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ ผมพูดก่อนหน้านี้ก่อนเทปหน้านี้ว่า ทำอย่างไรลูกค้าเขาจะเชื่อมั่นในธุรกิจคุณคือคุณต้องให้ความจริงใจสร้างความเชื่อมั่นสร้างความใจของเขาผ่านการนำเสนอสินค้าคุณเคยใช้มาแล้วนะเฮ้ยมันดีจริงเฮ้ยมันสวยนะและ ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่สวยหรูมากๆนะครับพิมรี่พาย จุดเด่นหรือจุด ที่ทำให้พิมรี่พายประสบความสำเร็จคือความจริงใจและความที่เป็นคนพูดตรงๆไม่ต้องเฟกไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องปลอมและพูดให้กลุ่มทุกกลุ่มเข้าใจนะครับจริงๆแล้วลูกค้าก็มีทุกกลุ่มอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วพิมรี่พายเอาจุดที่คนรู้สึกว่าเนี่ยฉันจริงใจนะไม่ต้องมาปลอมใส่ฉันไม่ต้องมาเฟกใส่ฉันเพราะเราก็จะมีอีกหลายคนจริงเจ๊เล้งก็มีการไลฟ์สดนะฮะเจ๊เล้งนะเราเห็นเจ๊เล้ง หรืออีกหลายธุรกิจเขาก็ไลฟ์สดได้ขายของได้เพราะแล้วผมมองว่าการสร้างคอนเทนต์นะคุณต้องมองว่าคุณต้องการจะขายอะไรสินค้าบางอย่างต้องการขายความจริงใจสินค้าบางอย่างต้องการขายคุณภาพสินค้าบางอย่างต้องการดูให้คุณผลิตจริงหรือเปล่าคุณเอามาจากตรงนี้จริงหรือเปล่าและก่อนที่มาขายให้เราเพราะแล้วมันก็ต้องดูสินค้าชนิดนั้นๆว่าเป็นแบบไหนลูกค้ากลุ่มไหนด้วยนะครับ E-commerce แพลตฟอร์มออนไลน์แบบไหนหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้ยอดขายคุณปังหรือเป็นที่รู้จักได้จริงๆแล้ว กลยุทธ์ที่เหมาะคือเป็นกลยุทธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณมีความสบายใจที่จะทำคุณเข้าใจมัน คุณรับมือกับมันได้ เช่นบางคนนั้นไม่เคยใช้ IG หรือ Instagram ผมเนี่ยเคยใช้แต่ใช้น้อยมากปรากฏว่าวันหนึ่งผมไปขายสินค้าผ่าน Instagram พอขายผ่าน Instagram เสร็จปรากฏว่าผมขายไป100ชิ้นแล้วปรากฏว่าลูกค้า complain เข้ามาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปดูยังไงหลังบ้านผมทำยังไงเพราะฉะนั้นเอาจากที่ผมถนัดผมชอบใช้ Facebook ผมก็จะดูว่าผมถนัด Facebook แหละ ผมมีกลุ่มลูกค้าของผมผมมี friend ของผมในที่ผมประมาณ 1,000 คนผมก็จะดูว่าผมจะทำยังไงให้คน 1,000 คนเขาพึงพอใจกับสินค้าของผม เหมือนกับผมเลี้ยงลูกเพจของผมอะนะครับเลี้ยงลูกเพจของผมให้ชอบและผมทำยังไงให้ลูกเพจของผมเนี่ย 1,000 คนเนี่ยชอบสินค้าของผมซื้อซ้ำของผมพึงพอใจของผมและทำยังไงที่ผมจะขยายจาก 1,000 ไปเป็น 2,000 3,000 คนได้เพราะแล้วผมมองว่าเอาเทคโนโลยีหรือเอาเทคโนโลยีดิจิตอลที่ตนเองถนัด และตนเองชอบและตนเองรู้สึกว่าทำแล้วเราสบายใจเราเข้าใจมัน เราใช้ได้โดยที่ไม่ต้องไปถามคนอื่นจะทำอย่างนี้ต้องถามพ่อต้องถามแม่ต้องถามเพื่อนเฮ้ยทำยังไงดูยังไงหลังบ้านหน้าบ้านอย่างนี้ เอาเทคโนโลยีที่เหมาะกับคุณและคุณใช้แล้วคุณสะดวกที่สุดในการใช้